เอาละครับ วันนี้ดู แหนบ XJ ครับเพื่อนๆ XJ คันนี้ Jeep XJ คันนี้ทำความสูงที่ 6 นิ้วนะครับเพื่อนๆ จากเดิมแหนบที่มีอยู่ 3 แผ่นนะครับ เราจับเรียงใหม่นะครับผมเรียงให้มันเป็นขั้นมันแบบนี้นะครับผมเรียงใหม่แล้วก็ใส่แผ่นกันเสียงทั้งหมดเลยนะครับผม นี่ครับจัดเรียงให้ใหม่เอาแหนบมาอีกหนึ่งตับแล้วก็เรียงเข้าไปแล้วก็เจาะรูแผ่นแหนบนะครับเรียงเข้าไปจนเต็ม นะครับนี่ครับ การเรียงแหนบก็จะประมาณนี้นะครับผมได้ผลดีเยี่ยมนะครับ ความโค้งรับน้ำหนักค่าเคที่ดีมากเลยนะครับ พร้อมกับเติม ก็ลองปรับองศาให้ได้ความสูงที่ แมทกันกับ 6 นิ้วนะครับผมอันนี้ทำยอกด้วย แหนบซ้ายแหนบขวานะครับ ดีเยี่ยมเลยนะครับ รีวิวให้ เห็นของดีๆกันนะครับผมสุดเด็ดของเรานะครับ นะครับแหนบ XJ เรียงใหม่ให้รับ 6 นิ้วนะ ขอบคุณครับ